ของปัญหาที่คุณอ้อยบอก
ใช่ค่ะ อันนี้มาจากไหนเนี่ย ตัดทิ้ง
อ๋อเราตัดใช่ไหมคะ
ใช่
อย่างนี้เขามีในไหมคะ
ใส่โคนใส่โคนสักห้าสิบซีซี นะปัญหาแก้ปัญหานะครับ
อ๋อค่ะค่ะอันนี้รากโคนใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะได้ค่ะดี
ใส่อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง
จริงๆใส่เยอะกว่านั้น
ขวด อาร์ ดี อยู่ไหนเอ่ย
<laughs> อยู่บนต้นไม้
เออ
อยู่บนต้นอันอันอันนี้ก็คือถ้าจะดูจากอันนี้ก็คือมันไม่ค่อยจะดีอะนะคะคือเป็นโรคที่โคนโรคโรคเน่านะรากเน่าโคนเน่าเราก็จะใช้
เออ นั่นแหละ
ใช้ปุ๋ยอินทรีย์ใช้อาดี
อืม
ราดนะคะแล้วก็
และใส่หนึ่งฝาเลยที่โคน
โอ้โหใส่หนึ่งฝาเลย
อ่า
โอ้โหค่ะ
ใส่ใส่ที่โคนเลยครับ เราก็ใส่กัน หนึ่งฝาถึงสี่ฝาแต่ใส่แค่ฝาเดียวคุณอ้อยประหยัด
ค่ะ <laughs>
ใส่แค่ฝาเดียว <laughs> นี่แหละ ใส่ใส่ที่โคนเอ่อ ฝาหนึ่งก็รอบๆเดี๋ยวเขาจะฟื้น รุ่นหลังเขาจะได้ เอ่อผลผลิตเลี้ยงผลผลิตได้
ค่ะตอนนี้ก็เริ่มฟื้นแล้วค่ะตอนแรกใบไม่ค่อยมีเลยค่ะ
เออ
เนี่ยค่ะก็ใช้เนี่ยค่ะรักษากัน ดีกว่าไปปลูกใหม่ ปลูกใหม่ก็อีกห้าหกปีกว่าจะได้แบบนี้
อืม โชว์หน่อยครับโชว์ฝาที่จะหยอดหน่อยครับ
หนึ่งฝานอกนะคะ
อ่าฝาฝานอกเทใส่อ่า เดี๋ยวคุณอ้อยกลับอ่าใส่ มาดูอีกทีหนึ่ง อ่าสิบห้าวันยี่สิบวันอ้าว ทำไมสวยจังแตกยอดอ่อนเต็มไปหมด เออ ถ้าเป็นโรคแบบนี้นะครับท่านผู้ชม
ค่ะ
เอาเลยหนึ่งฝาถึงสี่ฝาแล้วแต่ขนาดของต้นไม้แพงๆในบ้านก็ได้นะครับ ทีมงานอีกทีมหนึ่งเขาไปทำ ไม้แพงต้นละเป็นแสนเลย
อ๋อ ค่ะ
มันมันจะตายไง เอาไปกู้
ช่วยได้
ฟื้นฟูมาใช้ได้ เออ นี่คือหนึ่งเปอร์เซ็นต์ที่คุณอ้อยพูด ทั้งสวนมันก็ต้องมีป่วยบ้างนะเนาะ
มีค่ะมีค่ะแต่มันไม่ตายนี่ถือว่าโชคดีมากนะ
อืม
ค่ะ ปกติจะไม่ค่อยรอด
ติดต่อเข้ามานะครับ ไอ ดี ไลน์ อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง
เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่อยากทำให้ครบวงจรค่ะครบวงจรแล้วเราเราจะ
อืม มันมีความจำเป็นต่อประเทศด้วยเนาะ
ถูกต้องค่ะถูกต้อง
และเราชอบด้วย
ใช่ค่ะแล้วเราก็จะสามารถแบบเอาอันนู้นมาทดลองอันนี้เอามาทดลองให้ดูได้ว่าอ่ะตัวนี้ใช้แล้วเป็นไงตัวนี้ใช้แล้วมีปัญหาไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs> เออ อ๋อ
อ่าฮะค่ะ
มีตัวอย่างมีเคส
ใช่เรามีสวนไงมี case study ให้มี
อืมอืม
อ่ากรณีศึกษาให้ให้ลองทำอะค่ะว่า
อืม
อ่าถ้าของไม่ดีเราจะได้ไม่เอามาขายแล้วจะได้แนะนำเกษตรกรได้ว่าอ่ะโอเคอันนี้ไม่ควรใช้นะในช่วงเวลานี้ไม่ควรใช้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อือฮึค่ะ
พื้นที่นี้เปิดโอกาส อีกอย่างหนึ่งก็คือคุณอ้อยทำเกี่ยวกับอะไรนะ อ่าบริษัทเกี่ยวกับอะไรนะ
อ๋อ บริษัทเหรอคะบริษัททำเกี่ยวกับพวกระบบแจ้งเหตุเพลิงไหม้แล้วก็กล้องวงจรปิดค่ะ
อ่า
อ่าคือจริงๆถ้าใครสนใจทำ smart farm ก็สอบถามมาได้เลยก็คือติดตั้งกล้องวงจรปิดคอยดูแลบริหารจัดการในสวนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
อ่าฮะอันนั้นทำมานานแล้วค่ะเป็นอาชีพหลัก
เหมือนสวนพวกอ่า farm กัญชาเนาะว่า
ใช่ใช่ค่ะ
รัฐบาลเขามีข้อแม้ว่าจะต้องติดกล้องเดี๋ยวเดี๋ยวขโมยกัญชากัน
ใช่ค่ะ ใช่ใช่
<laughs> อันนี้พูดกันเล่นเล่น
ค่ะ จริงๆจริงๆเราติดเอาไว้เพื่อเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นเป็นเป็นการบริหารจัดการดีกว่าค่ะอย่างเช่นอ่ามีช้างเข้ามาไหมอ่าหรือว่าช่วงอย่างบางคนเนี่ย
อืม
เป็นเจ้าของสวนแต่ว่าไม่ได้อยู่ในสวนอาจจะให้ลูกน้องทำเงี้ยเราก็อาจจะดูดูสภาพต้นดูภาวะอากาศในสวนแล้วก็บอกให้ลูกน้องอ่าใส่ปุ๋ยหรือว่าเปิดน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันเนี้ยค่ะบางทีคนอยู่ใกล้ๆก็
อืม
<coughs> ช่วยในเรื่องของการบริหารจัดการได้ค่ะ
มีมีแบรนด์หรือว่ามีบริษัทให้ให้
อ๋อ
search ใน Google ไหมครับ
มีบริษัทพิโคเทคโนโลยีเวิลด์ค่ะพิโคเทคโนโลยีเวิลด์ค่ะได้เลยอยู่รามคำแหงหนึ่งร้อยห้าสิบสองค่ะทำมายี่สิบห้าปีแล้วค่ะ
อืม search search เข้าไป
ค่ะใช่ค่ะ
โอ้ ถือว่าเป็นระดับ advance เลยเนาะ
ค่ะความเชี่ยวชาญความชำนาญนี่คือเชื่อถือได้ค่ะค่ะเราขายงานคุณภาพเหมือนกันทุเรียนเราก็ทำคุณภาพงานบริการเราก็ทำคุณภาพค่ะ
อืม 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 อ่ามีความเก่งในตัว นะครับที่เป็น อ่าทักษะนะครับ ในเกี่ยวข้องกับการเกษตร ด้านนู้นก็โอเคเลยเนาะเหมือนกัน
ค่ะ มีคนแอบไปหลบร่มแล้วค่ะทีมงาน
อ่า อ่ะ
ค่ะ
เดี๋ยว ก็โอเคเนาะ
ค่ะ
ล่ำลากัน
ได้